3 2องเขาโยคันชาพี่ก็ดูดยังจะให้พี่อรีตูดพี่จะรีตูดยอเขาโย่ยเลยเขาโย่อยเลยก็ทั้งรสชาติซช่ไหมเขาโย่อเลยสามแคันชาติจริงกันดูดคขาจะให้เต๊เลี่ยตูดสิปั๊กกบวยแล้วแบบนี้ แต่ว่าตอนแรกตอนแรกเขาเห็นนานิ่งๆเด้อจ้องจ้องโทรศัพท์ไปเราเบาเร็วแบบนี้เลยมาดเดี๋ยวเลื่อนไปไหนมาไหนซีรีส์หลังเวลานิ่งๆมาด้วยกันอีอไปครับรถ้งหนึ่งไปค่ะกูจะเกิดเป็นรถยนต์เด้อย่างขี้ไร้มันก็มีเน็ตปั่นน้ำฝนแต่กูคนแมงเอ้ยใส่เกิดมาเป็นคนมันบ่มีเน็ตปั่นน้ำตาว้า

กินเหล่าให้เมาจนหักแตกก็ยังดีกว่าไปหักคนที่มันบวกเป็นตาแตกที่มันทำลายเขาเก้าไปเก้าหนึ่งเดือดน้เวานะแล้วไปแอบอยู่แต่ผมวันนี้ประโยชน์ทีตัวนี้หมดเดือดดึงข้อเข้ามาเลยสามสองหนึ่งไปค่ะ มาไดผมไมยืนมากที่สังก็เดี๋ยวนี้ฟังช้าช้าชามาตั้งเอาไปเลยเอาปๆดๆไปเลยใช่ครับใช่ไม่ก็ไว้ไม่บอกจุดไม่น่าว่ตกตรงไหนนะเล่นครั้งเดียวยังงานใจเย็นน้อยนิ่งคอยฟังกฟังก่อนว้าวยงง่งอ่ะเอาเร็วสามสองหนึ่งไปค่ะคนเท่านะ มันได้เกิดบะสงฆ์ก็เศรานะแต่หาวนะกลาบมาเกิดเลเวลว้วคุณว่าคุณนักร้อยเสานะ ไม่คนยติิ้วรู้กาอื่น้องาหลุดมือหนึ่งซื้อยูไสกรไดดักน้องโอเคมอหไป่ะลุมือหนึ่งอะซื้อยูไสกระไดดักนองแต่ถ้าหลดมือสองต้องซื้อยูเต้นมังกรเท่านั้น มีคุณแผนเป็นตะก้าแต่สู่จางเงาะมาได้ออเอาพลางเอางลงัลง